Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
สวัสดีครับผมครับคลิปนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ วิธีการถอยเข้าซองนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับพาสวนะครับ สวมาถอยเข้าซองนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับ ที่มือใหม่อยากเรียนนะครับ ถอยเข้าซองไม่ได้นะครับ ถอยเข้าซองไม่ได้กะระยะไม่ถูกนะครับ ถอยไปแล้วกลัวว่าท้ายรถจะไปคูดนะครับ ผมมีเทคนิคมาสอนนะครับทำให้สวนะครับมือใหม่สามารถถอยเข้าซองได้อย่างมั่นใจด้วยเทคนิคเฉพาะตัวแบบผมครับนะครับ ครั้งแรกก็ทำได้เลยอ่าไม่ต้องกลัวครับผม ผมนั่งอยู่ข้างๆชี้หมดเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับว่าตรงนี้ไม่พ้นนะ สังเกตตรงนี้นะ ถ้าอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่พ้นนะนะครับ ผมบอกหมดเลยครับผมนั้นนักเรียนที่มาเรียนก็สามารถสามารถทำได้เลยนะครับผม โอ้พี่ตั้มขี้โม้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ <laughs> ไปดูกันครับว่าทำได้หรือเปล่า ไปดูกันครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับไป
ปล่อยไก่
มาครับผมมาครับมามาถอยเข้าซองกันนะครับ สอน นักเรียนมือใหม่นะครับ มือใหม่ใจเกินร้อย
มีดูออกอากาศด้วย
เราจะไปจอดคันขวามือด้านหน้าครับ คันสีขาวกับคันบอลเงินนี้นะครับซองนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ตรงๆเข้ามาครับให้
คันนี้จะออกค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรื่องของเขาเราจะเข้าซองนี้ชะลอครับเบรกให้ตรงกับโลโก้ครับ อืมเลี้ยวออกซ้ายครับ ดึงออกซ้ายครับ ดึงออกซ้ายครับหมุนให้หมดครับ แล้วดูขวาครับเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เห็นแล้วหยุดครับหนึ่งรอบสองรอบครับผม
เห็นแล้วค่ะ
อ่าฮะใส่เกียร์ถอยหลังครับถอยมาตรงๆถอยตรงๆนะครับให้ท้ายจอนะใกล้ใกล้จะจอดแล้วหมุนขวาดูฝั่งขวาครับช้าๆใกล้จะจอดแล้วหมุนขวาหมดหมุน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  นะครับรถจะรอเบรกก่อนเบรกก่อนให้เข้าไปก่อนโอเคหมุนโค้งมาครับดูฝั่งขวาเบียดไหม
เบียดหน่อย
เบียด เบียดคือรถตรงครับอยู่รถคือรถตรงหนึ่งรอบสองรอบถอยมาตรงๆนะครับถอยมาแล้วหมุนขวาให้หมดครับ หมุนขวาให้หมดครับ
ๆอืม
อ่า อ่านี่คือวิธีการแก้ครับถ้าเราเบียดคือรถตรงก่อนถอยมานิดนึงแล้วค่อยหมุนขวานะครับโค้งมาครับรอขนานครับขนานหรือยังเอ่ย ไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆครับรอขนานครับช้าๆใจเย็นไปรุ่นขนานหรือยังขนานแล้วหยุด
ขนาดแล้วค่ะ
หนึ่งรอบสองรอบครับผม แล้วถอยมาตรงๆครับให้กระจกมองข้างเท่ากันครับผมอ่า ไหลมาเรื่อยๆครับผม กระจกมองข้างเท่ากันหรือยัง
ไม่ทันแล้วค่ะ
อืมเอาคร่าวๆก็พอไม่ต้องเป๊ะเวอร์แบบพี่ตั้มขาขาดสองมิลขาดอย่างนี้ไม่ต้องก็ได้ครับเอาคร่าวๆพอได้เรียบร้อยแล้วครับ อ่าปิดไฟฉุกเฉินเรียบร้อยครับโอเคไหม
โอเคค่ะ
อืมทำได้ไหมตอนนี้เรียบร้อยนะ
ได้ค่ะ
ถอยเข้าซองตรงเป๊ะเวอร์เลย ตอนแรกคิดว่าจะทำได้ไหมก่อนที่จะมาเรียน
ก็คงจะ ก็ไม่ไม่คิดว่าจะทำได้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าก็โดนหลายยกอยู่ ก็ดีกว่าไปเรียนเพราะว่าถ้าไม่มีใครบอกก็ก็เราเราก็ไม่รู้หลักก็ถอยมั่วๆทุกครั้ง
อืมเมื่อเช้านี่เมื่อเช้านี่เรามีถอยเทียบเทียบข้างเลยนะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่กล้าใช่ไหม
ตอนแรกกลัวถอยเทียบข้างตอนนี้กลัวถอยแบบนี้แล้ว
<laughs> เอ๊ะทำได้แล้วเนี่ยถอยเข้าได้แล้ว อืมไม่ต้องกลัวแล้วเนี่ยถอยได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เออ มันเนี่ยคือถอยถอยถ้าถอยเข้าแล้วเบียดกลัวไหม
ตอนถอยเข้าระเบียดไม่กลัวค่ะตอนนี้
เพราะเรารู้วิธีแก้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหือเบียดขวาคว่ำ
ซ้าย
เบียดซ้ายคว่ำ
ขวา
อ่าคล่องแล้วครับผมเออเหมือนเหมือนเหมือนเล่นตลกเลยอย่างเอ่ออย่างสีเหลือง yellow <laughs> เออประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงครับให้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับว่าทำได้จริงไหมนะครับเตรียมกันมาหรือเปล่าเอ๊ะพี่ตั้มสอนเตรียมกันมาจ้างมาผมผมจ้างมาหรือเปล่า ไม่ได้จ้างค่ะหนูนี่แหละค่ะจ้างครูมาสอน อืม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบนึงว่าทำได้จริงๆไหมนะครับไป เราจะเลี้ยวขวานะครับเดินตรงๆมาก่อนนะ ดูฝั่งซ้ายว่ามีรถมาไหมนะครับถ้าไม่มีกระจกมองข้างฝั่งขวาเลยแล้วหมุนนะครับเลย หน้ารถแล้วหมุนครับโค้งมาแล้วเหลือบดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าเบียดไหมนะครับถ้าไม่เบียดก็ ทยอยคืนครับ
หน้ารถนี้เนาะ
คืนรถตรงรถตรงไปครับ มาคันสีดำนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มาต่อเนื่องเลยครับมา ต่อเนื่องเลยครับ วิ่งตรงมาครับผม ให้ตัวเราตรงกับโลโก้ครับชะลอชะลอชะลอปึ๊บดึงออกซ้ายครับมีรถมาไหมถ้าไม่มีไหลมาครับแล้วดูครับเห็นหรือยังเห็นแล้วหยุดหนึ่งรอบสองรอบ อ่าฮะ ใส่เกียร์ถอยหลังครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีช่องว่างเยอะไหม
มีช่องว่างเยอะค่ะ
ถอยมาครับถอยมาให้ให้ใกล้ถึงปากซองแล้วหมุนขวานะ ถอยมาครับแล้วหมุนครับหมุนครับช้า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 หมุนให้หมดครับหมุนให้หมดหมุนให้หมด หมุนให้หมดครับเบียดไหม
ไม่เบียด
ไม่เบียดถอยมาเรื่อยๆครับแล้วมาดูฝั่งซ้ายครับเห็นล้อแม็กหรือยัง เห็นล้อแม็กหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วรอขนานครับเข้าเงื่อนไขแล้วรอขนานครับเช็คเรื่อยๆครับเช็คซ้ายขวาเรื่อยๆครับ ไหลมาเรื่อยๆครับรอขนานครับ รอขนานครับรอขนานขนานเลย
ขนาดแล้วค่ะ
ขนานแล้วนะ
ค่ะ
ขนานแล้วทำไง หนึ่งรอบสองรอบครับเยี่ยมครับแล้วใส่เกียร์ถอยหลังเอ้ยมันมันเกียร์ถอยหลังอยู่แล้ว
อืม
<laughs> ถอยมาให้กระจกมองข้างเท่ากันครับผมถอยมาตรงๆครับง่ายๆแบบนี้เลยครับอ่า ถอยมาเรื่อยๆครับจนกว่ากระจกมองข้างจะใกล้เคียงกันนะครับไม่ต้องตรงไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องเวอร์นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วครับฝั่งขวาห่างสบายๆฝั่งซ้ายห่างสบายๆเรียบร้อยครับปิดไฟฉุกเฉินด้วยอืมยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับตอนแรกนี่ <coughs> ตอนแรกนี่คือหมุนกันทำกันหลายรอบอยู่นะ กว่าจะได้ งง
ลงทิศ <laughs>
ลงทิศลงทางนะครับเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่ามือใหม่เนี่ย ลืมคืนล้อตรง พอคืนลืมคืนล้อตรงแล้วก็จะหมุนพวงมาลัยสเปซสปะจำไม่ได้ แล้วก็จะกลัวว่าพอถอยเข้ามาแล้วเบียด กลัวว่าจะไปไม่เป็นนะครับแต่ถ้าเราถอยมาแล้วเบียดเรารู้วิธีการแก้มันจะง่ายเลยเราจะไม่กลัวเลยว่า เบียดเหรอเบียดฉันก็รู้ว่าฉันต้องคว่ำขวาคว่ำซ้ายฉันรู้แล้วนะครับเออมือใหม่ก็ทำได้ไปกันอีกรอบนึงครับเดี๋ยวเราจะวนกันอีกรอบนึงไปทำกันสักรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีหนึ่งไป ไปอีกรอบนึงครับผม เราวิ่งกันมาด้านบนนะครับเราจอดซองทางฝั่ง ขวามือทีนี้เราจะมาลองฝั่งซ้ายมือครับนะทางซ้ายมือนี่นะนะครับ ซองตรงกลางระหว่างคันนี้กับคันสีขาววิ่งตรงมาครับดึงเข้าซ้ายนิดๆครับอ่าโอเค แล้วก็รอให้เราตรงกับโลโก้ครับ เราดึงออกขวาครับ แล้วดูครับว่าเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วหยุดครับ ใส่เกียร์ถอยหลังคือล้อตรงหนึ่งรอบสองรอบครับ ถอยมาตรงๆครับผมถอยมาให้ท้ายจ่อปากซองก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วทยอยหมุนซ้ายครับหมุนเรื่อยๆครับหมุนไหลมาเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆครับโค้งมาเรื่อยๆครับ อืมไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆอย่าเพิ่งหมุนรออ่าแล้วหมุนต่อเนื่องครับไหลมาฝั่งขวาเห็นล้อแม็กหรือยังเห็นประตูยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วรอขนานครับเข้าเงื่อนไขแล้วรอขนานครับ ไหลมาเรื่อยๆครับรอขนานขนานหรือยัง
ขนานแล้ว
ขนานแล้วหยุดครับหนึ่งรอบสองรอบ แล้วถอยมาตรงๆครับอ่าฮะอ่าถอยมาให้กระจกมองข้างเท่ากันนะครับเรียบร้อยครับ เออฮะโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมครับซ้ายห่างขวาห่างสบายสบาย อ่ะใส่เกียร์พีดึงเบรกมือ นะครับ อ๋ออย่าลืม
นึกว่าไม่เห็น
<laughs> แต่ก็ซองเปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะ
ค่ะ
อืมทำให้เป็นนิสัยว่าว่าคันข้างหลังเขาจะได้ชะลอเขาจะได้รู้ว่าอ๋อรถข้างหน้าเขาแต่ก็ซองไม่ควรลืมนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วซ้ายขวาห่างพอดีเป๊ะเวอร์เลยนะอืม ก็เอ่อถอยเข้าซองก็จะประมาณนี้ผมถอยเข้าซองเนี่ยถ้ามือใหม่ ถ้าเป็นเร็วเนี่ยก็จะประมาณสัก สองสามชั่วโมงนี้ก็เริ่มได้แล้ว แต่ตอนนี้ก็ได้แล้วเนี่ยสบายๆแล้ว อืมทีนี้มันจะมี challenge อยู่ ผมจะออกไปอยู่นอกรถนะครับให้นักเรียนทำเองโดยที่ผมไม่ได้อยู่ในรถคิดว่าทำได้ไหม
ได้
ได้นะ ไปดูครับผมจะอยู่นอกรถนะครับผมและให้นักเรียน ถอยเข้าถอยเข้าซองซองนี้แหละซองเดิมนี่แหละซองนี้แหละ
ค่ะ
ไปดูกันครับ เดินหน้ามาครับ เราจะถอยเข้าซองนี้นะครับผมเดินหน้าตรงมาครับ เดินหน้าตรงมาให้เราตรงกับโลโก้นะครับ ตรงหรือยัง ตรงแล้วหยุดครับแล้วดึงออกขวาครับ หมุนให้หมดครับโค้งออกมาครับไหลมาเรื่อยๆดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเพราะซองอยู่ฝั่งซ้ายเห็นหรือยังเห็นแล้วคือล้อตรงครับ อ่าฮะหนึ่งรอบสองรอบนะ ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรงๆถอยมาตรงๆถอยมาตรงๆท้ายจ่อหรือยังท้ายจ่อแล้วหมุนครับ หมุนซ้ายให้หมดครับเพราะว่าซองอยู่ทางฝั่งซ้ายครับปึ๊บอ่า โค้งมาเรื่อยๆครับโค้งมาเรื่อยๆนะครับ พี่ตั้มมันจะเบียดไหมอ่าดูได้เลยครับว่ามีช่องว่างแน่นอนครับอ่าโค้งเข้ามาครับปึ๊บ รอขนาดครับขนาดหรือยัง ขนาดหรือยังขนาดแล้วคือล้อตรงแล้วถอยตรงๆครับ อ่าฮะ เรียบร้อยครับเข้าได้เรียบร้อยแล้วครับ อ่าฮะโอเค กระจกมองข้างเท่ากันถือว่าโอเคครับเยี่ยมครับ โอเค เรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อยแล้วอ่าฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการถอยเข้าซองนะครับสวทำได้นะครับสวเป็นมือใหม่เลยนะนะครับเป็นมือใหม่จริงๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใหม่มากคือว่าขับรถก่อนหน้านั้นขับรถมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ทิ้งร้างมานานนะครับทิ้งร้างมาจนอายุปูนนี้แล้วนะครับ <laughs> ก็ประมาณยี่สิบปลายๆนะครับผมเออประมาณนี้แหละนะครับ ก็มาฝึกใหม่นะครับมาฝึกใหม่เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่นับแต่ต้นเลยนะครับ ก็ ทำได้ดีนะผมถือว่าทำได้ดีเลย ขับรถออกทางไกลนะครับออกถนนใหญ่แล้วก็คลิปนี้เป็นการถอยเข้าซองครับก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะก็เป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับสวทุกท่านที่ต้องการขับรถนะครับก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะครับผมใครดูคลิปนี้ดินะครับแล้วชอบฝากเพื่อนๆด้วยครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับส่วนเพื่อนๆคนไหนแบบพี่ตั้มขาอยากเรียนกับพี่ตั้มต้องทำอย่างไรบ้างครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างนี้นะครับต้องเบอร์โทรนี้เท่านั้นต้อง ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับผมผมไม่เคยไปคอมเมนต์ใต้คลิปว่ามาเรียนกับผมนะสแกน คิว อาร์ code แบบนี้นะแล้วโอนตังมาแล้วผมจะไปสอนให้ไม่มีนะครับอยากเรียนต้องติดต่อเข้ามาหาผมนะนะครับผมผมไม่เคยให้ใครไปสอนแทนผมไม่มีตัวแทนนะครับผมไม่มีนายหน้านะครับ อยากเรียนต้องเรียนกับผมหน้าแบบนี้เท่านั้นนะครับอ่ะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับไป